หนิง ปณิตาเม้นถึงปิ่น เก็จมณี หนิง ปณิตาไม่อยู่เฉยโผล่กลางไอจีปิ่น เก็จมณีทันที เรียกได้ว่าเป็นกระแสข่าวที่กำลังมาแรงในตอนนี้เลยก็ว่าได้ มีชาวเน็ตจำนวนมากให้ความสนใจ และแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย เป็นเรื่องราวความรักของครอบครัวคนดังเจเจตริน ปิ่น เก็จมณี เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเราไปชมพร้อมๆกันเลยนะจ๊ะ เรียกได้ว่ากำลังเป็นกระแสข่าวลือคู่รักยุค 90 เซ็นใบหย่า ฝ่ายชายเป็นนักร้องดัง เมียจับได้ว่าซุกกิ๊กรุ่นลูกบ้านแตกสุดท้ายลงเอยด้วยการหย่า งานนี้ชาวโซเชียลพุ่งเป้าไปที่เจ้าพ่อแรปยุค 90 เจเจตริน และปิ่น เก็จมณี ทั้งคู่ก็ยังไม่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ใดๆเกี่ยวกับเรื่องนี้ ล่าสุด ปิ่น เก็จมณีได้โพสต์คลิปการออกกำลังกายบนเชือกที่แข็งแรงสุดๆ มีเพื่อนในวงการบันเทิงและแฟนคลับเข้ามาชื่นชมกันมากมาย ซึ่งทางหนิง ปณิตาก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่าบินโรด